หมู่บ้านป่าตึงเหนืออำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับเป็นพื้นที่สองไร่ของพี่ต่ายณรงค์เดชบุญวงศ์เกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากคนที่เคยทำงานในเมืองนะครับกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านและน้อมนำแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องของเกษตรพอเพียงมาปรับใช้และก็สามารถทำให้ชีวิตของพี่ต่ายรวมถึงคนในชุมชนนะครับปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทำไมถึงชื่อสองไร่ไร้ปริญญาครับ
ก็ผมไปอยู่กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงครับลุงผู้ใหญ่สมศักดิ์
ครับ อืม
เครือวันครับเขามีหนึ่งไร่ ไร้ปริญญาแล้วก็ผมก็ไปอยู่กับลุงผู้ใหญ่สักพักก็ขอให้ขอมาเป็นสองไร่ไร้ปริญญาที่นี่
อืม
เพราะผมดูคิดดูแล้วเราก็ไม่มีปริญญาอะไรสักสักใบ
ครับ
ก็มาอยู่สองไร่ก็น่าจะพอกิน
และในสองไร่นี่มันมีอะไรบ้างครับ
ในสองไร่นี้ก็มีเรื่องป่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง แล้วก็มีประมงมีปศุสัตว์
ครับ
ก็มีเลี้ยงปลาครับเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูครับที่พึ่งตนเองได้อย่างนี้ครับพวกนี้เราจะพึ่งตนเองโดยใช้ของวัสดุที่เรามี
อืม ครับ
เศษเหลือจากที่เรามีในในสวนให้ก่อนถึงจะซื้อคนเราถ้าพอใจในต้องการก็มีความโลภน้อย
อืม อืม อืม
เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยอย่างเงี้ยครับครับ
อืมพระราชดำรัสอืม
ครับพระราชดำรัสเราก็ติดไว้
ครับ
ทุกวันเราก็อ่านทุกวันเราก็จะได้ท่องจำไว้เนี่ย
เออพอเห็นเองแล้ว
ครับ
มันเตือนตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็เตือนตัวเองอย่าเหมือนไม่ประมาท
อืม
ครับอย่าประมาทกับเหมือนสิ่งที่เราเคยประมาทมา เป็นผู้รับเหมา
อืม
ครับก็เที่ยวเล่นอย่างเหมือนคนทั่วไปรับเงินเป็นเป็นแสน ใช่ปะครับรับงานมาก็ต้องรับเงิน รับเงินก็ต้องกินเหล้า
อืม
ให้ลูกน้องเหลือก็กินเหล้าอย่างเงี้ยครับ ก็เหลือก็ไปเล่นการพนันบ้างครับ
อืม
ก็จะตกอยู่ในเรื่องเงินเป็นหลักทำอะไรก็จะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ซื้อความสุขโดยใช้เงินกินเหล้าเล่นหวยเล่นการพนันเล่นมากอ่ะ มากจนเยอะ
ลอตเตอรี่
ครับตอรี่อันนี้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 ส่วนเดียวนะครับ
ที่พี่ซื้อ อืม
ส่วนส่วนเดียวที่เราเก็บไว้
ครับ
ที่ที่เราเอาทิ้งอีกหลายส่วนเนี่ยครับที่ไม่รู้จักความพอ
เมื่อก่อนค่าพวกนี้นี่เดือนเท่าไหร่พี่
หลายหมื่นนะครับ
เป็นหมื่นเลยครับอืม
ครับ หลักหมื่นครับทั้งลอตเตอรี่รัฐบาลทั้งใต้ดิน
อืม ใต้ดินด้วย
ครับ
ตอนนั้นเงินมีความหมายกับตัวพี่ยังไงบ้าง
ก็ผมคิดว่าถ้ามีเงินก็ต้องมีความสุข เราจะไปไหนที่ไหนก็ได้ครับซื้ออะไรก็ซื้อได้อย่างเงี้ยครับรถมีอยู่คันแล้วไม่พอก็ต้องเพิ่มอีกเพราะว่าเราก็ต้องมีหน้า
อืม แล้วเงินมันให้ความสุขอย่างที่พี่คิดไว้ไหมครับตอนนั้น
มันก็ขับตอนนั้นก็ให้ให้ชั่วชั่ววูบชั่วคราวครับ
ตอนนั้นนะอ่าอืม
แต่ไม่มีความสุขในในการดำรงชีวิตครับ
ครับ
ทุกข์เพราะเดี๋ยวก็ต้องใช้เงินไม่พออีกก็ต้องไปหามาอีกจุดเปลี่ยนของผมก็คือตอนนั้นมาอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
มาดูแลแม่ก็นั่งคุยกับแม่ผมก็ถามนะแม่รักในหลวงไหม
อืม
แม่ก็บอกรัก
อืม
ครับทีนี้ผมก็คิดได้เลยว่า เราก็ต้อง จะตอบแทนในหลวงเราเคยคิดเหมือนกันนะตำหนิในหลวงในใจอะครับว่ามันจะพอเพียงได้ยังไงตอนที่ทำงานฟุ่มเฟือยครับจะพอเพียงได้ยังไงเพราะว่าเราอะยังต้องการรถอีกหลายคัน ต้องการบ้านโตๆไปอวดเพื่อนมันทำไม่ได้ครับแต่กลับมาอยู่อย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้ยังไงแล้วก็ทีนี้ผมก็มาคิดถึงในหลวงนะแล้วก็ เราก็อยากจะตอบแทนในหลวงเราก็กลับมาทำ
ตอนนั้นงานในเมืองมันถึงทางตันหรือยังครับ
ยังครับผมก็รับเหมาในเมืองผมก็ยังมี เกาะบริษัทอยู่
อืม
ครับ
คือถ้าจะทำต่อก็ทำได้
ก็ทำได้ครับก็ทำทำต่อทำได้เลย
อืม อืม
ผมก็ยังมีบริษัทป้อนงานให้มีลูกค้าที่ป้อนงานให้ตลอดเลยครับเพราะผมมาทำพอเพียงเนี่ยเราก็คิดนะครับทำไมไม่มีใครด่าเรา
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาเราไม่ต้องวันนี้จะไปที่ไหนอันนี้คือความสุขที่แท้จริงเหรอ เสียงโทรศัพท์ไม่มีเลย
อืม
วันนี้ต้องไปที่นี่ที่นี่ที่นี่ไม่มีเสียงโทรศัพท์เราก็มาเริ่มคิดแล้วอันนี้คือความสุขที่ในหลวงเขาว่าจริงๆด้วยครับ
อืม
ถึงวันนี้แม้ไม่ได้สักบาทก็มีความสุขยิ่งได้ปลูกต้นไม้ต้นไม้ยิ่งโตเราก็มีความสุขยิ่งมีความสุข เมื่อก่อนตอนทำงานนะไม่ใช่พอเพียงเป็นการโลภมากกว่าอยากมีความสุขสบายสบายมากกว่า
อืม
แต่ตอนเนี้ยพอเพียงตอนเนี้ยก็คือพอละพออยู่พอกินละไม่ต้องดิ้นรนอะไรแล้วครับก็แบ่งมีเหลือก็แบ่งปันคนอื่นก็มีความสุขเอากล้วยมาฝาก
อืม ครับ
เอาไปโอ้คนเดียวนะ โอ้คนเดียว กล้วยมาฝาก เอากล้วยมาฮะ ครับ อ่าอ้าวลุงตายมาจ้า ขอบคุณครับ
เมื่อมีการแบ่งปันก็มีการช่วยเหลือกันนะครับพี่ต่ายเองก็แบ่งปันผลผลิตจากในไร่ของพี่ต่ายให้กับชุมชนมากมายนะครับเมื่อเวลาที่พี่ต่ายต้องการความช่วยเหลือหรือว่าต้องการแรงจากคนในชุมชนคนในชุมชนก็เต็มใจที่จะมาช่วยพี่ต่ายครับ